สวัสดีครับพี่น้องแฟนๆขวัญใจชาวทุ่งและกระท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ มื้อนี้ได้ของดีมาพี่น้องนะครับ ของดีตัวนี้ขวัญใจชาวทุ่งจะเอามาฟื้นฟูต้นไม้นะครับ ต้นที่มันโทรมๆนะครับ ค้นหาค้นอยู่ในป่าซึ่งเป็นต้นไม้เก่าที่ลูกชายปลูกไว้นะครับ และเขาเก็บออกไปโคกหนองนาบ่เบิดนะครับ หญ้าท่วมมันเหลือไปแต่ยอดพอวอยังเอาบัดยังอยู่ตัวไหนสั่นแต่ว่าเมื่อเขามาเบิ่งกระถางของเขาแล้วรู้สึกว่า เบิดสภาพ เนื่องจากว่า ดินกับปุ๋ยที่ใส่ไปหั่นเบิดนะครับพี่น้อง แล้วขวัญใจชาวทุ่งจะมาฟื้นสภาพเขาด้วย วัสดุที่ขวัญใจชาวทุ่งได้มาเมื่อวานเนี่ยนะครับ พี่น้องคงจำได้จากคลิปก่อนนะครับพี่น้องขวัญใจชาวทุ่งนำเสนอเกี่ยวกับ <coughs> ต้นกระถินเทพานะครับ ซึ่งใบของเขา ผุ ย่อยสลายอยู่ใต้ต้นและกลายเป็นปุ๋ยขวัญใจชาวทุ่งได้มานะครับ นี่คือดิน ปุ๋ยหมักที่อยู่ใต้ต้นนั้นกระถินเทพานั่นเองพี่น้องนะครับเนี่ยรู้สึกว่าใบเขาก็ยังปนมาอยู่แต่ขวัญใจชาวทุ่งเลือกออก บ่เบิดนะครับเนี่ยใบที่ยังบ่ทันย่อยส่วนนี้ซุ้มนี้มันย่อยแล้วพี่น้องเทิงใบเทิงดอกเทิงหยังเลยครับย่อยสลายมาแล้วเป็นผงจังซี่ นะครับพี่น้อง <coughs> นี่ นะครับรู้สึกว่าสุดยอดเลยเดี๋ยวขวัญใจชาวทุ่งจะผสมตัวนี้ลงไป นะครับก็ฮู้ดีแล้วว่าปุ๋ยหมักจากใบกระถินหรือพืชตระกูลถั่วนะครับมีไนโตรเจนสูง นะครับเนื่องจากว่า มีเชื้อไรโซเบียมช่วยดึงไนโตรเจนมานะครับช่วยดึงไนโตรเจนมาเก็บไว้นะครับแต่เมื่อเอามาเสร็จแล้วนะครับไรโซเบียมก็จักสิยั่งบ่ยั่งเมื่อมันบ่มีฮากถั่วให้อยู่นะครับหรือบ่มีฮากพืชตระกูลถั่วให้อยู่นะครับไรโซเบียมก็บ่สามารถทำงานได้นะครับก็คงจะยั่งแต่เพียงไนโตรเจนที่มันดึงมาไว้นะครับส่วนไรโซเบียมนะครับก็อาจจะ เบิดอายุขัยไปนะครับหรือตายไปนะครับจึงจะต้องเพิ่มจุลินทรีย์ตรึงไนโตรเจนให้กับปุ๋ยหมักด้วยตัวนี้นะครับพี่น้องสังเคราะห์แสงนะครับซึ่งตัวนี้ตรึงไนโตรเจนแบบอิสระบ่เกี่ยวกับฮากไม้ นะครับบ่ต้องเพิ่งพาฮากไม้บ่ต้องเพิ่งพาฮากถั่วบ่ต้องไปสร้างปมนะครับตัวนี้ตรึงแบบอิสระนะครับ ขวัญใจชาวทุ่งจะผสมลงในนี้เลยนะครับพี่น้อง นะครับซึ่งปุ๋ยหมักขนาดนี้นะครับขวัญใจชาวทุ่งจะใส่ประมาณจัก 3-4 ช้อนก็พอนะครับ อ่ะตวงเอาเนาะพี่น้องเนาะ ประมาณนี้นะครับพอเลยนะครับพี่น้อง แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ คลุกเคล้าให้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงกับปุ๋ยหมักของเฮานี่ปนกันซะก่อน นะครับ คลุกเคล้าให้ปนกันมาโทษ เริ่มมีกลิ่นสังเคราะห์แสงห่อยๆมาแล้ว นะครับ คลุกเคล้าให้ปนกันเด้อพี่น้องเด้อคลุกเคล้าให้เข้ากันดี ด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงกับปุ๋ยหมักนะครับ ปุ๋ยหมักแบบธรรมชาติธรรมชาติหมักให้พี่น้องนะครับไปขวดมาจากใต้ต้นกระถินเทพานะครับ <coughs> นะครับจะสังเกตว่าส่วนที่เป็นใบเขาย่อยไปแล้วยังแต่กลางใบ กับกลางของดอกมันแน่นะครับทั้งดอกทั้งยังเรารวมมาปนกันนะครับกลายเป็นปุ๋ยหมัก นี่ครับพี่น้องลักษณะนุ่มนะครับ <coughs> แล้วขวัญใจชาวทุ่งจะเอามาฟื้นตัวนี้บ่เนี่ย นี่พี่น้องเห็นไหม นะครับนั่นละต้น คล้ายๆกับต้นหมากแดงนะครับพี่น้อง <coughs> เบิ่งใกล้ๆดู มันเป็นจั่งใดดินปลูกเขา เบิ่งดินปลูกพี่น้อง เบิดสภาพแล้ว ดินปลูกบ่ยังแล้วนะครับ ฮากฟูขึ้นเต็มเลย เนื่องจากดินปลูกเบิด แห้งอีกต่างหากนะครับ เพิ่งไปค้นได้มาจากป่า <laughs> เดี๋ยวจะเอานี่ใส่เข้าไปเลยเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยนะครับ บ่ต้องย้านมันตายนะครับ เพราะว่ามันเป็นปุ๋ยหมักที่ย่อยดีแล้วนะครับพี่น้อง ใส่เข้าไปเลยนะครับ ปกๆ เข้าไปเลยนะครับ <coughs> นี่นะครับนี่ อีกบ่โดนก็คงจะแตกยอดสวยนะครับ นะครับ แล้วก็รดตามไปด้วยน้ำนะครับ นะ เอาน้ำอยู่นี่แหละใส่เลย นี่นะครับ เป็นการฟื้นฟูนะครับ พี่น้อง นี่นะครับ ใส่เข้าไปนี่นะครับ อาจจะมีใบมีหยังติดมานำนะ ฟื้นฟูไม้ต้นนี้เนาะพี่น้องนะนะครับ เนื่องจากว่าลูกชายบ่เก็บไปนะครับ เขาก็อุตส่าห์อยู่นะครับ ยอดถ้าได้ปุ๋ยได้หยังดี ยอดเขาจะแดงสวยนะครับพี่น้อง อ่ะ ที่เหลือนะจะเอาไปกลบโคนต้นซุมมันนี่ละ ที่จริงปุ๋ยเขายังอยู่ดอกนะครับ นะครับ กลบไปต้นเล็กๆ ละหน่อย ปัดแบ่งกันกินไป นะ เดี๋ยวมื้อนี้สิไปเอามาอีกอยู่พี่น้อง ไปหากวดมาอีกอยู่ดอก ปุ๋ยหมักใบกระถินเทพานะครับ บ่มีเวลาหมักพี่น้อง หากวดเอาเลย ง่ายดี ให้ธรรมชาติหมักให้นะครับ ผู้ใดมีสวนกระถินเทพา มีสวนสำสานะครับพี่น้อง ดินใต้ต้นสำสา ดินใต้ต้นกระถินเทพา โอเคเลยนะครับ ได้ปุ๋ยธรรมชาติมาใส่เลยนะพี่น้อง นะครับ <coughs> ที่ต้องผสมตัวนี้ลงไปนำก็เพื่อเพิ่มจุลินทรีย์ตรึงไนโตรเจนในปุ๋ยหมักของเฮานะครับพี่น้อง อย่าบ่ว่าแต่เป็นปุ๋ยหมักจากใบสำสานะครับ จากกระถินเทพา ปุ๋ยหมักจากสวนอื่นๆ หรือปุ๋ยคอกทั่วๆ ไปก็สามารถเติมตัวนี้ลงไปได้นะครับพี่น้อง พี่น้องได้ปุ๋ยหมักจากใบไม้ ปุ๋ยหมักจากจอกจากแหนนะครับ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ เพิ่มปุ๋ยหมักนั่นให้เป็นปุ๋ยหมักชีวภาพ หมายถึงว่าเป็นปุ๋ยหมักมีชีวิตนะครับ เราก็ต้องเติมจุลินทรีย์ที่มีชีวิตลงไป จุลินทรีย์ที่เหมาะที่จะเติมในกล่องปุ๋ยหมักนั่นก็คือ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เพราะว่าคุณสมบัติของเขาสามารถตรึงไนโตรเจนในอากาศมาเก็บไว้ในดินได้ มาเก็บไว้ในกล่องปุ๋ยหมักได้นะครับ จุลินทรีย์อื่นเด้ เติมได้บ่ เติมได้คือกันครับพี่น้องนะครับ แต่จุลินทรีย์ตัวอื่นนั่นที่เราเติมลงไปเพื่อให้เขาย่อยปุ๋ยหมักเท่านั้นนะครับ แต่ตัวนี้นอกจากจะย่อยปุ๋ยหมักแล้วยังสามารถดึงไนโตรเจนมาเพิ่มในกล่องปุ๋ยหมักเฮาอีก เฮ็ดให้ปุ๋ยหมักเฮามีธาตุไนโตรเจนเพิ่มขึ้นนะครับ ซึ่งเป็นธาตุหลัก ธาตุเริ่มต้นในการสร้างใบนะครับพี่น้อง เฮ็ดให้ใบแข็งแรง เฮ็ดให้ใบใหญ่เขียวเข้มนะครับ เป็นธาตุอาหารพืชหลักๆเลยว่าเถอะนะครับ อ่ะนะครับ <coughs> มื้อนี้นำสาระมาฝากพี่ฝากน้องนะครับ เพิ่มคุณภาพปุ๋ยหมักด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เฮ็ดปุ๋ยหมักให้กลายเป็นปุ๋ยหมักชีวภาพนะครับพี่น้อง เป็นปุ๋ยหมักมีชีวิตนะครับ ที่จริงก็มีจุลินทรีย์ดอกหลากหลายนะครับในปุ๋ยหมัก แต่ว่าเฮาเพิ่มตัวนี้ลงไป เพื่อตรึงไนโตรเจนนั่นเองนะครับพี่น้อง อ่ะ พี่น้องท่านใดยังบ่ทันลองก็ลองมื้อเด้อบัดนี้เด้อ เอาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงผสมลงในปุ๋ยหมัก ผสมหน่อยผสมหลายก็สุดแต่เฮาอยากผสม เพียงแต่ว่าอย่าผสมจนเละก็พอนะครับพี่น้องนะครับ จะเฮ็ดให้ปุ๋ยหมักเฮาเป็นปุ๋ยหมักที่มีคุณภาพ เป็นปุ๋ยหมักชีวภาพ เป็นปุ๋ยหมักมีชีวิต เป็นปุ๋ยหมักที่สามารถดึงไนโตรเจนมาเก็บไว้ในปุ๋ยหมักได้ เมื่อเฮานำไปใส่ต้นพืชก็เฮ็ดให้พืชได้รับไนโตรเจนนะครับพี่น้อง เพียงพอต่อการเจริญเติบโต คือขวัญใจชาวทุ่งฟื้นฟูไอ้ต้นนั่นแหละ แล้วอีกสัปดาห์หนึ่งเฮาจั่งมาเบิ่งนะครับ หรือถ้ามันเขียวงามขึ้นนะครับ เขียวงามขึ้นยามใด ขวัญใจชาวทุ่งจะมารีวิวเทื่อหนึ่งนะครับ ส่วนซุมนี้นะครับ แน่นอนนะครับ กำลังฟื้นตัว กำลังงาม จากต้นนี้ ที่ขวัญใจชาวทุ่งถ่ายให้เบิ่งงวดก่อนเนี่ย แมงกินซอยแยบแยง ใบใหม่ขึ้นมาแล้วพี่น้องนะครับ บ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีจักเม็ดนะครับ คือปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกของเฮาเองนะครับ เนี่ยเห็นบ่ แตกใบขึ้นมาแล้วนะครับ ว่านนกคุ้มนะครับ อ่ะ บ่ทันใส่น้ำหมูจนใส่จักหน่อยกันนะครับ แล้วก็รดน้ำตามสมควร ครับเนาะ จะงามจังซี่ละนะครับ เพิ่มมูลค่าให้ต้นไม้เฮาได้บัด คันใบงามก็บ่แต่ผู้อยากได้นำเด้ ซอยยับยังอยู่ก็ โอ๊ย ว่าเหลืองไอ้แมะอยู่จังซี่ ก็บ่คักปานใดนะครับพี่น้อง ส่วนบอนตัวนี้นะครับนะ เห็นบ่ แตกยอดขึ้นมาใหม่เบิดแล้วนะครับ แตกยอดขึ้นมาใหม่เลยนะครับ ส่วนอันนี้สตรอเบอรี่นะครับพี่น้อง เห็นบ่ ใบเริ่มเข้มขึ้นแล้ว ใบเริ่มแก่ขึ้นแล้วนะครับ นะ แตกขึ้นมาอีกแล้วนี่ ยอดอ่อนนะครับ นี่ เริ่มแตกยอดอ่อนขึ้นมาอีกแล้วนะครับ อ่ะ นะครับ สูตรง่ายๆเนาะพี่น้องเนาะ พาพี่น้องเฮ็ดง่ายๆ ปรับปรุงประยุกต์เอานะครับ พี่น้องประยุกต์เอานะครับ ศึกษาคุณสมบัติของจุลินทรีย์แต่ละตัวให้ดี แล้วก็นำไปใช้ให้เหมาะสมให้ถูกต้องนะครับ เอา คลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องเพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้ามีหยังดีๆ พ้อกันใหม่ ฝากกดติดตาม ฝากไลค์ ฝากแชร์คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ ขวัญใจชาวทุ่งนะครับ พี่น้องนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ให้ความไว้วางใจ <laughs> นะครับ กับผลิตภัณฑ์ต่างๆ ที่ขวัญใจชาวทุ่งเฮ็ดขึ้นมานะครับ หลายท่านก็สั่งมา หลายท่านก็เฮ็ดนำบ่ทันเนาะ โดยเฉพาะดินถุงพร้อมปลูกนะครับพี่น้องนะครับ ซึ่งมีตัวนี้เป็นส่วนผสมนะครับ เป็นดินถุงที่มีชีวิตอีกนั่นแหละนะครับ เดี๋ยววัตถุดิบต่างๆ จะหามาสำรองไว้เพื่อใช้ผสมในดินถุงให้พี่ให้น้องเฮาเนาะครับ ล้วนแต่เป็นวัตถุดิบที่มีคุณภาพทั้งนั้นนะครับ เอา คลิปนี้เท่านี้ละ สวัสดีครับ